ถ้าได้ยินเสียงระนาดรัวเมื่อไหร่ ห้ามหายใจเด็ดขาด ผมชื่อที และถ้าคุณได้ยินเสียงดนตรีไทยดังมาจากห้องที่ไม่มีคนอยู่แบบที่ผมได้ยินตอนนี้ มันอาจจะสายเกินไปสำหรับคุณแล้ว ผมก็แค่เด็กชมรมดนตรีไทยธรรมดาธรรมดา ที่อยากซ้อมให้หนักกว่าคนอื่นเพื่อชิงทุนการศึกษา ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเจ้าที่หรืออาถรรพ์เครื่องดนตรี จนกระทั่งเย็นวันนี้ อาจารย์เคยเตือนว่า อย่าอยู่จนฟ้ามืด แต่ผมดื้อ ผมอยากชนะ โดยไม่รู้เลยว่าการซ้อมคนเดียวในห้องนี้ มีเจ้าของเขานั่งรอซ้อมคู่กับผมอยู่ กลิ่นดอกมะลิเริ่มโชยมา ทั้งที่ในห้องไม่มีดอกไม้ แล้วจู่ๆลูกระนาดเอกที่ผมเพิ่งวางไม้ลง มันก็ขยับเอง ตึง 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 เป็นจังหวะเดียวกับเพลงที่ P'Pim เคยใช้ซ้อม ก่อนเธอจะเสียชีวิตคาสายระนาดเมื่อสิบปีก่อน จังหวะนั้นผมรู้เลยว่าไม่ได้อยู่คนเดียว พอยิ่งผมพยายามจะวิ่งหนี ประตูห้องกลับล็อกเองเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากมันไว้ ผมเห็นลายแทงที่รุ่นพี่ทิ้งไว้ใต้โต๊ะ กฎการซ้อมกับ P'Pim ถ้าอยากรอดออกไปต้องทำตามนี้ หนึ่ง ห้ามสบตากับเงาในกระจกเด็ดขาด ไม่ว่าเธอจะรำสวยแค่ไหน สอง ถ้าเธอเริ่มบรรเลงเพลงช้า คุณต้องตีให้เร็วขึ้นหนึ่งจังหวะเสมอ และกฎข้อที่สำคัญที่สุด ถ้าดนตรีทุกชิ้นหยุดกระทันหัน ห้ามหายใจจนกว่ากลิ่นมะลิจะจางหายไป ถ้าคุณเผลอสูดลมหายใจเข้าไป เธอจะถือว่าคุณตกลงไปอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดกาล จู่ๆทุกอย่างเงียบกริบ เสียงลมยังดับหาย ผมกลั้นหายใจจนปอดแทบระเบิด ตอนนั้นเองที่ความเย็นเยือกสัมผัสที่ข้างหู พร้อมเสียงกระซิบว่า เล่นต่อสิ พี่เหงา ผมเผลอสำลักลมหายใจออกมาด้วยความลนลาน กลิ่นมะลิกลับรุนแรงขึ้นจนฉุนกึก ผมไม่ได้หันไปมอง แต่เงามืดในกระจกตอนนี้ มันกำลังลุกขึ้นยืนแล้วเดินมาทางผม คุณเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ ในห้องนาฏศิลป์หรือห้องดนตรีไทยไหม คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อย และถ้าอยากรู้วิธีเอาตัวรอดจากที่มืดๆอื่นอีก กดติดตามไว้ แต่จำไว้นะ อย่าอยู่ซ้อมคนเดียวจนดึก เพราะว่า